อ้าวญาติโยมทั้งหลายอ่ะกลางวันเนาะพักผ่อนไปตัว ปามาเอลที่ ศูนย์บูรณาการวัฒนธรรมไทยสายใหญ่ชุมชน ตำบลป่าคาอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน อ่าที่วัด หนองบัวเนาะ อันนี้จะปามาดูแห่งมุมหนึ่งของวัดหนองบัว อ่าที่งดงามบ่แพ้ภาพจิตรกรรมผาผนังที่อยู่ใน อ่าวิหาร วิหารหลังนี้สตามีจิตรกรรมภาพผนังผาผนัง ที่มีคุณค่าของศิลปิน อ่าศิลปิน อ่าเมืองน่านที่เป็นได้เขียนเอาไว้เนาะ อ่ามีอายุรวมสองร้อยกว่าปี อ่าวัดวัดวาอารามของเปิ้นร่มรื่นไปด้วยอ่าพืชพันธุ์ไม้ธรรมชาติเนาะแม้กระทั่งต้นลำไยก็รักษาไว้อย่างดี <laughs> ต้นลำไย แม่นต้นลำไยกะ <laughs> ว่าไปเลยกะต้นอย่างบ่ฮู้เนาะ อ่าเดี๋ยวจะไปดูใกล้ๆนะก็จัดได้อย่างงดงาม อาจะปามาหาตูบลุงหนานก่อน อันนี้ทุกมุมในวัดแห่งนี้เนาะท่านอาจารย์เจ้าอาวาสได้ บรรจงจัดเพื่อจะให้เป็นวิถีชีวิตชุมชนคนไตลือ อันนี้ว่าจะตูบหนานบัวผันนะ ลุงหนานบัวผันอยู่ก็มาอยู่จ้าอ่ะ โอ้บ้านลุงหนานบัวผันตูบลุงหนานบัวผันอย่างมาคืองาม งามแท้งามหลายโอ้น้องแมวก็มีโอ้ยแข่งห้านเหี่ย เอาลุงหนานนี่ห่มใส่อัน ห่มใส่เป็นห้องอย่างนี้ เออมันจะใส่นะตุ้มอ่าตุ้มตุ้ม ตุ้มอ่าแล้วก็บอกนี่ก็เป็นที่ดักปลายันเหมือนกันนี่ตุ้มตุ้มก็เหมือนกัน อ่าอันนี้บอกไหปลาละไหปูไหปลา อ่ะว่าเท่าอันนี้ควากาแฟกับลุงหนาน อ่าลุงหนานควากาแฟ อันนี้เต่าไฟเต่าอังโลอันนี้ <laughs> ตอนน้ำท่วมเนี่ยจะนะ ตอนน้ำท่วมมีร่องรอยของน้ำท่วมน้ำท่วมขึ้นสูงเลยนะที่วัดแห่งนี้ อ่าขึ้นสูงเลยเดี๋ยวดูระดับน้ำก่อนถึงไหนอ่านี่นี่นี่ท่วมนี่ท่วมขึ้นมาถึงอันนี้หอยน้ำนะสถาหอยน้ำขึ้นมาถึงข้างบนนี่ หอยน้ำท่วม อ่าใบเจสีนะ อ่านี่ตอนนี้ก็คีเปอร์ติดโดนน้ำท่วมบ่ได้เอาออก อันนี้เตาไฟของคนสมัยก่อนเป็นแบบนี้ เนี่ยกินเนี่ยครบอ่า อ่าอันนี้เบียนเบียนเข้าเบียนติดเปิดเอาโกนเข้าเนอะ อ่าอันนี้ใจไม่ซักเนาะ มาแกะ อ่าเป็นเบียนเบียนหมายความว่าถ้านึ่งเข้าเสร็จแล้วเปิดจะเอา เทใส่ตรงนั้นแล้วก็โกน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 นะ นะสมัยก่อนเป็นถ้วยแบบนี้ อันนี้บ้านลุงหนานบัวผัน นี่ก็คือ ยุ้งฉางของพี่น้องไตลื้อจะเป็นอย่างนี้ หลวงพ่อเปิ้นจำลองมาแล้วก็เอามาแปลงไว้นี่ซะนะ แปลงไว้ กะลาสมัยก่อนก็มีกะลา อันนี้งัวตาง สมัยงัวตาง เอาไปตางเมี่ยง งัวตางก็มี หลวงพ่อจัดอันจัดสถานที่ได้งามวัดวาอารามของเปิ้นร่มรื่น อ่าเฮือนส่อง แสงส่องแจ้งเฮือนแสงส่องแจ้ง อ่าตูบลุงนัน นะแต่ละที่แต่ละแห่งแต่ละมุมนะสามารถถ่ายรูปได้หมดนะ อ่าที่ปื้นบ้านท่านก็เป็น เป็นศูนย์การเรียนรู้การต่อผ้านะในหันปื้นท่านนะ นี่ อ่าดอกไม้กิ่งไม้เอามาตกแต่ง เอามาตกแต่งพอละหลวงพ่อเปิ้นเนี้ยสะทา โอ้ จังเนี้ยจังทำจ้ะ อ่าดูเป็นรูปเรือแล้วก็งาม วัดหนองบัวนะซุ่มถ่ายรูปมา นี่สถาถ้าไผ่มักถ่ายรูปมาเนอะ มักถ่ายรูปมาเลย ป้านายมาถ่ายรูปวัดหนองบัว ป้านายแม่นาย ป้านายแม่ครูเกษณีชัยเทพ นี่ วันนี้เปิ่นมีงานศพวันดาสถา เนี่ยหลวงพ่อโอ้ตกแต่งงามแต่หนาสถาเหยดอก อ่ามีมอสขึ้นเต็มเลย นี่ เอ่องดงาม อลังการ งดงามอลังการ วัดหนองบัววัดหนองบัวอำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน อ่าสถา เอ่อ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง อ่าติดแต่งได้งดงาม อ่านี่ถ่ายรูปได้สบายเลย อ่ากุฏิท่านเจ้าอาวาส อ่ากุฏิท่านเจ้าอาวาสกุฏิที่ท่าน อาจารย์ อ่าอาจารย์ ได้พักอยู่ นี่ อันนี้คือ อันนี้ก็เป็นมุมที่ มี มีดอกมีไม้ดอกไม้ประดับ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ใบ ไม้ใบมันจะให้ความ ชุ่มชื่น เย็นสบาย งามงาม เอออันนี้ขนาดตอนกลางวันฮ้อนๆนะตาตา กลางวันฮ้อนๆ เออ อันนี้ก็เป็นซุ้ม วัดหนองบัว เป็นวัดเก่าแก่ภายในมีกิจจิตรกรรมผาผนังอันงดงามด้วยเอกลักษณ์ซึ่งต่างจากวัดอื่นๆภาพเหล่านี้เขียนในสมัยรัชกาลที่ห้าสันนิษฐานว่าเป็นฝีมือของชาวไทยลื้อเมืองน่าน มีคุณค่าทางศิลปะและความสมบูรณ์ของภาพใกล้เคียงกับจิตรกรรม ฝาผนังวัดภูมินทร์เนี่ยสถา มาแอวพอได้เลย อ่านี่จิตรกรรมผาผนัง อยู่ใน ใน วิหารหลังนี้เนาะซึ่งอาตมาภาพได้พาญาติโยมไปดูในคลิปก่อนแล้ว อันนี้จะพามาชม การจัดนะจัดสถานที่ ของหลวงพ่อเจ้านะได้จัดสถานที่อย่างงดงามสวยงาม นี่สถาน นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง อ่าเป็นการตกแต่งด้วย โดยอันไม้ไผ่ อ่ามีดอกมีดวง งามเนี่ยเป็นธรรมชาติดี บา บามี บามี เคมีผสม <laughs> เป็นธรรมชาติล้วนๆ อ่าที่เฮาหันอยู่นี้เป็นธรรมชาติล้วนๆไม้ไผ่ เอาไม้ไผ่มาสาน อ่าสานเป็นดอกงามๆเลย นะอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง อ่ามุมหนึ่งวัดบ่บ่กว้างเท่าใดแต่ว่าจัดได้ดีมาก อ่าจัดได้ดีมาก นี่ อ่าแล้วก็ศรัทธาลองดูเพิ่นเพิ่นจัดให้เป็นธรรมชาติอันนี้บ่ได้ปู บ่ได้ปูพื้นบ่ได้อย่างเลยเอาหินหินน้ำตาวางบ่ได้นะแต่ดูแล้วมันมันงดงาม อ่านี่ ภาพที่ปากันไป อ่าเปิ้งใจการจับแขนไปแต่งงานเลย <laughs> มีในจิตรกรรมผาผนังนะเพิ่นอะไรเอามาเขียนตรงนี้ นี่ศรัทธา อ่านะ โอ้น่าน่า น่ามาแอวเนอะใคร ไปหันคลิปนี้เราจะไปเริ่ม ติดตามมาได้วัดหนองบัว อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน อืมตาตางามก่องามก่อ นี่ อ่าโอ้โหต้น ต้นใหญ่ๆอยู่ที่นี่ ต้นใหญ่ๆอยู่ที่นี่นี่เอง อ่าแต่ถ้า ความร่มรื่นขนาดนี้ ขนาดอากาศร้อนๆนะตอนนี้เรามาอยู่ในนี้ยังเย็นสบาย นี่คือวัดหนองบัว อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน มีภาพจิตรกรรมผาผนัง มีคุณค่า ทางประวัติศาสตร์ทางศิลปะ อายุกว่า สองร้อยสามร้อย ปีเนาะ เขียนในรัชสมัย รัชกาลที่ห้า รัชกาลที่ห้าโดยศิลปินของเมืองน่านเรา มีความละม้ายคล้ายกับฝีมือที่เขียนที่วาดที่ วัดภูมินทร์จังหวัดน่าน นะ นี่ก็ คือสถานที่ใน ใน วัดภูมินทร์ วัดภูมินทร์ของเราเนอะสถาน อันนี้ก็จัด จัดสถานที่ได้งดงามสาธุโยมแม่ วันนี้เปิดมางานศพ อันนี้ก็เป็นค้า ศิลปะไตลื้อนะ จัดแบบไตลื้อ ซุ้มประตู ซุ้มประตู ซุ้มประตูก็งาม มีเสน่ห์มีเสน่ห์มาก อ่า ตูบม่วนใจ ตูบม่วนใจ อ่าตุงต่างๆนี่ก็ทำจากไม้ไผ่ ทำจากไม้ไผ่อ่ากลายเป็นตุง ที่สวยงาม เที่ยวแล้ววัดชัวเที่ยวแล้วชัววัดหนองบัวใช่เลย ชาวไทยลื้อบ้านหนองบัวยินดีต้อนรับทุกท่าน ต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดี อ่า เป็นสิงแบบไตลื้อสิงแบบไตลื้อแบบนี้ สิงแบบไตลื้อ <coughs> วิหารไตลื้อก็บ่สูง จะเป็นวิหารประมาณนี้ อ่าวินี่วิหาร หน้าต่างเพิ่นจะน้อยหน้าปองเพิ่น แล้วก็อันนี้เป็น โบสถ์ ที่ประกอบพิธีสังฆกรรมในโบสถ์นี้ อันนี้ก็ก่อฉาบแบบเดิม อนุรักษ์ไว้ อนุรักษ์ไว้เหมือนเดิม อันนี้ก็คาบน้ำเนาะ คาบน้ำท่วมขึ้นมาถึงนี้ อันนี้ก็แบบแบบบ้านไตลื้อนะเป็นอนุรักษ์รักษาอันนี้หลวงพ่อได้ซื้อไม้ ซื้อไม้ที่บ้านของศรัทธาญาติโยม อ่าแล้วก็เอามาทำเอามาแปลงเป็นพิพิธภัณฑ์ อ่าพิพิธภัณฑ์บ้านไตลื้อ อ่าแบบนี้นะศรัทธา อ่าหลังนี้ได้ขึ้นไปเอี่ยวละ ได้ถ่ายภาพเมื่อวันก่อน อ่าศรัทธาไผ่อยากมาเอี่ยวมาถ่ายภาพก็ เรียนเชิญเจริญพรเนอะได้มาเอี่ยวเลยวัดหนองบัว อ่ามี จะมีคนคอย อ่าบรรยายให้อยู่ อ่าถ้ามานะ อันนี้ก็คือไม้ไผ่เมืองน่านที่บอกไม้ไผ่ยักษ์สะดา ยักษ์ใบยักษ์แคนอย่างใดก็มาพอนะ นี่ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง อ่าเกือบจะ สาวเซนสาวห้าเซนปะกะ อ่า เส้นผ่าศูนย์กลางนี่มาก อันนี้แปลงเป็นที่นั่งได้ อ่านี่นั่งนั่งได้เลย อ่านั่ง โอ้สบายมากต้นเดียวนะลำเดียวนะ โอ้ไม้ใหญ่มาก อันนี้อนุรักษ์ไว้ นี่ก็เป็นศูนย์ที่เปิดใจสำหรับการสาธิตนะ สาธิตแล้วก็ท้อจริงด้วยนะมีการท้อจริงท้อใจประโยชน์ได้ ถ้านักท่องเที่ยวมาเปิ่นก็สาธิตในการฮีด ฮีดอีเนาะ ฮีดอันฝ้าย แล้วก็เอามากรอได้ อ่านี่ ถ่ายรูปไว้สักหน่อย เจริญพรแม่แสงทอง
อันนี้แม่พวงผักกาดนะเจ้า
ฮะ
เอาอันโอนไปจากคืนแล้วเด้อ
อ๋อเจ้าแม่
เออแยกกันไปกันนี่
อ๋อกับแม่พวงผักกากับแม่แสงทองล่ะ
เจ้าเจ้า
อ๋อเจ้าโยมแม่
มาจากคืนแล้วเด้อสามร้อยนะ
เจ้าเออยังเข้าสามปันกันแล้วอ่ะ เอาเหียเด้อเอาเหียเด้อ เออสาธุ
แม่สายทองไปแล้วนะเจ้า
เจ้าโยมแม่
ปล่อยปุ้นก้อยหอมแหม
เออ
เดินทางละกาวอ่ะ
เออยังยังเดี๋ยวนี้เดินทางมาถึงวัดหนองบัวแล้วเดี๋ยวจะขึ้นดอยอยู่ไหม อ่าขึ้นดอยกับครูบาอาจารย์เจ้า
เอาหักษาสุขภาพเลยนะเจ้า
เจ้าอีแม่บุญฮักษาอีแม่เด้อ
สาธุ
สาธุเจ้าสาธุเจ้า อาแม่แสงทองแม่แสงทอง แสงทองส่องฟ้า ไม้ไผ่ยักษ์หาเมืองน่าน ไม้ไผ่ยักษ์ยักษ์ไม่ยักษ์แค่ไหนดู นี่ไม้ไผ่ยักษ์เมืองน่าน อ่าไม้ไผ่ยักษ์เมืองน่าน โอ้โห จะจะเลย อืม อ่า พี่น้องไตลือ พี่น้องไตลือ มีวัฒนธรรมที่ดีงาม น่าสนใจ อ่าถ่ายทำได้ อ่า บ้านเฮือนไตลือบ้านเฮือนไตลือ มาเกาแบบมาเกา อ่า อ่าใครอยากมาเที่ยวชมก็มาได้เลย วัดหนองบัว วัดหนองบัว ยินดียิ่งแล้วแขกแก้วมาเยือน อ่า นี่